สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube หลักกับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทสนุกค่ะเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมากับรถสวยๆนะคะ เป็นเจ้า Fortuner นะคะ สองจุดสี่วี นะคะลูกค้าเนาะเจ้าตัวนี้นะคะลูกค้ามาในราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้ามาอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าสวยเลยค่ะโฉมปี สิบแปด นะคะ ด้านหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆนะคะ แสงแดดอาจจะส่องนะคะ อาจจะเห็นเงาเซลแคทในนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ในส่วนด้านหน้านะคะลูกค้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ ออปชั่นเดิมนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆเลย พร้อมไฟตัดหมอกสองคู่หน้านะคะ ลูกค้าสองลมนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ สภาพสวยๆเลย กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมสามชั้นสวยๆแบบนี้ค่ะ เงาๆงามๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบออปชั่นมาครบๆนะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าหลอดไฟสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ในส่วนของ เบ้านะคะ นี่นะคะ เบ้าไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะพี่ๆเจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นแม็กทูโทนปัดเงานะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ แม็กบ่แตกบ่หักนะคะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะลูกค้ายางปีใหม่ๆเลย ในส่วนของซุ้มล้อนะคะลูกค้าเดิมๆสเปคโรงงานนะคะ ซุ้มล้อนะคะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโช้คนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ เดิมๆค่ะ บันไดคางนะคะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนะคะแน่นๆหนาๆกระจกมองข้างนะคะ ผ้าปรับไฟฟ้านะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็นะคะในส่วนตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่กระจกเลยสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะพี่ๆ อ่ะนี่เลยค่ะลูกค้า เบ้าจ้าประตูนะคะ สภาพสวยนะคะ เป็น smart keyless นะคะลูกค้าเนาะกระจกนะคะเดิมๆนะคะ สเปคโรงงานนะคะ เดี๋ยวไปเมืองภายในค่ะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะสภาพสวยๆเลยเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะลูกค้าแสงแดดอาจจะเข้าแน่เนาะช่วงนี้ประมาณ อ่าจะหาโมงนะคะลูกค้าเนาะ สภาพสวยนะคะ นี่การเดินด้ายตะเข็บต่างๆนะคะลูกค้าบ่มีขาดบ่มีชำรุดนะคะ เบาะคนนั่งข้างๆค่ะก็สภาพสวยๆเลยนะคะเบาะสีน้ำตาลนะคะ สีช็อกโกแลตนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถแป๊บหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพามึงเหล็กไม้นะคะ ไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่หนึ่งแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ลูกค้าการันตีวารันตีนะคะ ว่าไมล์เดิมไมล์แท้นะคะบ่มีการเคลียร์ไมล์หรือว่ากรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าเนาะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้ค่ะ หน้าเรือนไมล์สวยๆแบบนี้ค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของคอนโซลนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าเนาะ นี่นะคะคอนโซลกลางนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะออปชั่นนะคะหน้าจอทัชสกรีนนะคะลูกค้าฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ รับสายได้ที่หน้าจอเลย ที่สำคัญนะคะ มีกล้องถอยนะคะ ลูกค้าเนาะ กล้องคมชัดนะคะ เวลาเขาถอยหลังนะคะลูกค้าเนาะซึ่งเป็นการซอยเหลือเฮานะคะลูกค้าว่ามีคนโบกคนหยังเนาะ เออออปชั่นของเจ้า Fortuner นะคะลูกค้ามาครบแอร์ออโต้ค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ตรงนี้เป็นลายใหม่นะคะลูกค้า สไตล์ Fortuner นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะว่างนะคะแก้วน้ำนะคะลูกค้าขวดน้ำต่างๆได้เลยกุญแจค่ะ สภาพสวยๆนะคะ เกียร์ออโต้นะคะพ่อแม่พี่น้องเกียร์คันบันไดแบบนี้ค่ะ ตัดด้วยลายใหม่สวยๆนะคะลูกค้ามี Eco Mode นะคะ Power Mode นะคะลูกค้า ทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญนะคะ Fortuner รถครอบครัวนะคะ เป็นรถที่ขายดีที่สุดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่นะคะ สวยๆรถยอดนิยมนะคะจะบอกเลยนะคะ มาจะขั้นนะคะก็ขายเมิดเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะคะ พี่ๆเพิ่นตามหาอยู่แล้วนะคะ ที่บังแดดค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ระบบไฟนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ด้านบนนะคะ เกจด้านบนนะคะ สามารถใส่แว่นตรงแว่นตานะคะ ได้เลย เกจด้านบนบ่ชำรุดนะคะ เพดานสภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วนะคะ ฝากติดต่อเขามาหาแคทเดอร์ค่ะ รถ Fortuner นะคะ มาไวไปไวแน่นอนค่ะ ที่สำคัญเนาะพ่อแม่พี่น้อง รถปีสิบแปด ไมล์แสนกว่าโลนะคะถือว่าหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องถือว่าหน่อยนะคะ ลองเฉลี่ยกดเครื่องคิดเลขมึงนะคะ ลูกค้าเนาะ แผงประตูค่ะสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้า นี่นะคะโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างนะคะเดิมๆนะคะ จากโรงงานวันน็อตเนียนๆสวยๆแบบนี้ค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซื้อสดก็ได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ฟังภาษาอีสานบ่ฮู้เรื่องนะคะพ่อแม่พี่น้องโทรมาหาแคทนะคะ เดี๋ยวแคทบอกภาษาไทยเอง <laughs> แต่ว่ารีวิวนะคะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้เข้าใจง่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮาก็สิได้คุยกับเซลแคทแบบสบายใจ คุยง่ายๆเนาะคุยแบบบ้านเฮาเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เปิดนะคะ เอาลงนะคะ เราก็เปิดที่วางแก้วน้ำได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เบาะค่ะสภาพสวยๆนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารสะอาดสะอ้านนะคะลูกค้าเพดานต่างๆบ่มีรอยยันรอยเจิมรอยฉีกขาดนะคะรถสวยเลย นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องแผ่น อ่าพยางเนาะพยางกับสภาพสวยๆนะคะลูกค้าแล้วก็โครงสร้างต่างๆนะคะเมื่อรับรถนะคะเดี๋ยวแคทเก็บงานสปาให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะบ่ต้องห่วงเลย มีที่ชาร์จแบตนะคะ ลูกค้า นี่หนึ่งร้อยโวลต์เนาะค่ะร้อยยี่สิบ นี่นะคะ เราสามารถนะคะลากปลั๊กที่แบบว่า สามารถใช้งานได้เล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าเนาะ สภาพสวยนะคะออปชั่นเดิมนะคะ สเปคโรงงานนะคะ เครื่องเดิมนะคะลูกค้าเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ สภาพสวยเลยสีบรอนซ์เงินนะคะลูกค้าบ่มีเพี้ยนนะคะ เจ้าตัวนี้ สวยจัดนะคะ เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาค่ะพ่อแม่พี่น้องแม็กสภาพสวยๆค่ะ ดอกยางนะคะลูกค้าแน่นๆหนาๆค่ะ สามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะคะ ในส่วนของคัสซีนะคะเลขเลขเนาะเห็นบ่นี่ แสดงครบชัดเจนนะคะลูกค้า หลักการที่สำคัญค่ะ ตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ใดค่ะพ่อแม่พี่น้องรถนะคะเดิมๆนะคะ พี่ๆท่านใดไปตรวจสอบ พบเจอว่ารถบ่เดิมบ่แท้ทางบริษัทรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยๆค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าโลโก้นะคะ Fortuner นะคะ เป็นโครเมียมสเปคโรงงานค่ะ เดี๋ยวมามึงด้านหลังค่ะลูกค้า ด้านหลังสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะลูกค้าต้องจัดเลยนะคะลูกค้ามาในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพ่อแม่พี่น้องรถราคาบ่ฮอดล้านนะคะ เอาไปเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับพี่ๆเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ บ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาทนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปค่ะ ไปขี่เลยค่ะ เป็นแอร์สามแถวค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบาะสามแถวนะคะ ถ้าบ่ใช่นะคะ หรือบ่บ่มีคนนั่งนำนะคะ เก็บหอยนะคะ สไตล์ Fortuner นะคะ เก็บหอยไว้เลยนะคะ โครงสร้างนะคะแล้วก็ทุกอย่างนะคะ เดิมสวยนะคะ บ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ ลูกค้ารถบ่ช้ำนะคะ เดิมๆค่ะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของหัวน็อตค่ะ หัวน็อตเนียนๆสวยๆแบบนี้ค่ะ จุดเม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ ทาง สร้างนอกนะคะบ่สามารถเฮ็ดได้นะคะลูกค้าตรงนี้นะคะ สวย สำหรับพี่ๆนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่สะดวกมามึงรถเองนะคะบ่เป็นหยังค่ะ ไว้ใจนะคะ ไว้ใจแคทเลยแคทดูแลให้นะคะ ถ้าอยากมึงส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะลูกค้าวิดีโอคอลหรือว่าแอดไลน์มาหาแคทได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากมาเบิ่งรถจริงนะคะ มาทดลองขับรถเนาะมาได้เลยค่ะที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ อยู่จังหวัดกทมนะคะ พี่ๆแวะเวียนเข้ามาเบิ่งรถจริงกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวแคทสิพามาเบิ่งในส่วนของใต้ท้องรถนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะดอกยางนะคะตัวเอ่อโตยางอะไรนะคะลูกค้า นี่ค่ะแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ส่วนใต้ท้องรถนะคะ ลูกค้าบ่เกิดสนิมนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะพี่ๆมาในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพ่อแม่พี่น้องบ่คุ้มได้จังไหนเอาข่อยถามหมู่เจ้าแน่นะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ รถเดิมๆนะคะ สเปคโรงงานพี่ๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงนะคะขับขี่ไปตรวจสอบได้เลยนะคะ สภาพสวยๆค่ะ ลูกค้าแผงประตูนะคะบ่มีหลิวรอยค่ะผ้ายางนะคะสวยๆค่ะ มาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะครบๆเลย พี่ๆนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆแคทบอกเลยนะคะ แคทดูแลให้ค่ะ มี warranty จากทางร้านนะคะสามสิบวันนะคะ ระบบเครื่องเกียร์เครื่องยนต์นะคะ อืม ในส่วนนี้นะคะ มีแถมให้อีกนะคะ W Smart นะคะ ซอยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะคะ แถมฟรีให้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ ไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้องเบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ สภาพสวยๆเลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะลูกค้าโครงสร้างนะคะ หรือว่าหัวน็อตนะคะบ่มีกันแกะกันไขหัวน็อตเนียนๆค่ะพี่ๆสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่า เอ ไอ นะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะเครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์เลยค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ แถมโปรโมชั่นค่ะฟรีอีกค่ะเก้าสิบวัน ไปผ่อนอีกที่นะคะลูกค้ากุมภามีนาเลยนะคะลูกค้าขับฟรีไปเลยค่ะเก้าสิบวันนะคะ เจ้า Fortuner คันนี้นะคะลูกค้าสวยเดิมสเปคโรงงานนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเข้ามาหาแคทนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ มาเบิ่งรถจริงกันได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแคทสิพาลูกค้าไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยฝาครอบเครื่องบ่แตกบ่หักค่ะห้องเครื่องแข็งๆนะคะ เครื่องเดิมนะคะเทอร์โบเดิมนะคะ แล้วก็ อ่าพวกเกียร์พวกหยังนะคะ ลูกค้าเดิมๆนะคะบ่มีการดัดแปลงนะคะพ่อแม่พี่น้องห้องเครื่องสภาพสวยๆค่ะบ่มีการยกเครื่องตัดเครื่องนะคะ ลูกค้าบ่มีการย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของเบรก เอ บี เอส นะคะ ลูกค้าก็สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ที่แต้มสีนะคะก็เดิมๆนะคะ สเปคโรงงานห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ค่ะคานนะคะบ่คดบ่หักบ่งอเลยค่ะ ลูกค้าไล่มาเมืองเลยนะคะ สภาพสวยๆค่ะ ออกรถกับแคทนะคะ แคทดูแลให้ค่ะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของเหลวต่างๆนะคะ ระบบเครื่องเกียร์เครื่องยนต์นะคะ แคทดูแล ให้นะคะก่อนส่งมอบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะระบบไฟนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ นี่มาเมืองเลยค่ะ ในส่วนของหัวกะโหลกนะคะ ลูกค้าบ่เกิดสนิมนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย แผ่นเพจนะคะ สภาพสวยนะคะ แสดงเลขเครื่องเลขทางทุกอย่างชัดเจนนะคะ สติกเกอร์มออกเกาะนะคะ ทุกอย่างครบๆเลยหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ นี่ค่ะ หัวน็อตเนียนๆแบบนี้ค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเลี้ยงกันกลุ่มๆสวยๆแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเพราะว่าสิเป็นในส่วนของขอบควรระว่างนะคะกับสภาพสวยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ลูกค้าหัวน็อตสวยๆนะคะ ราคาฝากระโปรงนะคะ เดิมโตโยต้านะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆนะคะ นี่ นะคะฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อน การสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าได้รถสวยคุณภาพเกรดเอไว้ใช้งานพ่อแม่พี่น้องคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะที่ลูกค้าจ่ายมานะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากมาเมืองรถจริงเนาะติดต่อแคทเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่าอยู่ถนนหลักลมเก่านะคะลูกค้าอยู่จังหวัดกทมนะคะ พี่ๆพี่ๆท่านใดนะคะบ่สะดวกมาเมืองรถนะคะบ่เป็นหยังค่ะตัดสินใจได้ในคลิปนะคะ แล้วก็โอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคทล็อกรถไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็เปิด พี โอ ให้พี่ๆไฟแนนซ์มาร์เก็ตติ้งแลนด์เปอร์เซ็นต์ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะบ่สะดวกมารับรถเองนะคะบ่เป็นหยังค่ะ มีบริการนะคะรถสไลด์ส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วหรือว่ากำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งานอยู่นะคะฝากโทรมาเลยนะคะลูกค้าเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนทาง YouTube หลักกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทได้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้แคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ